<laughs> ว่าไงจ๊ะสสปากแจ๋ว เดี๋ยวมาพูดถึงสนามหลวงนะจ๊ะนะโอ้ไปสร้างคอนเทนต์ว่างั้นเหรอไปวิ่งรอบสนามหลวงนะอยากได้สนามหลวงเป็นที่สาธารณะนู่นเนี่ยทุกวันนี้มันก็เป็นสาธารณะอยู่แล้วน้องนะสสปากแจ๋วฟังพี่นะครับ อ่านวิชาประวัติศาสตร์บ้างนะครับ แต่เริ่มเดิมทีนะครับ เขาเรียกว่าทุ่งพระเมรุนะเมรุนะแล้วเขามาเปลี่ยนเป็นท้องสนามหลวง น้องจำได้ไหมน้องอาจจะจำไม่ได้น้องยังเด็กอยู่นะพื้นที่นั้นในอดีตการนะครับ ในอดีตที่ผ่านมานะครับ มันมี ผู้คนนะครับ ไปพลุกพล่านอยู่บริเวณนั้นนะครับเป็นแหล่งมั่วสุมนะครับค้าประเวณีคนจรจัด ฮะแล้วไปอยู่ในบริเวณรอบขอบชิด สนามหลวงนะ มันทำให้นานาประเทศหรือต่างชาติที่เขามาเที่ยวนะครับเห็นภูมิประเทศตรงนั้นมันดูไม่ดีในสายตานะเขาก็เลยมีกั้นทำเป็นรั้วรอบขอบชิดแต่เขาก็เปิดให้เป็นสาธารณะนะจ๊ะ สามารถที่เข้าไปเป็นเวลา เข้าใจด้วยนะจ๊ะคิดอะไรอยู่เนี่ยฮะน้อง น้องคิดอะไรอยู่ ประชาชนเขารู้นะจ๊ะ